กับสบายดีเลยสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องบอสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลารือต่างประเทศเลยเนาะกับพ่พ่อกับทรงสลากคนสูซีอีกแลว้วพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้กับบริคอยลงคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลูกกับบอสบายเนยพ่อแม่พี่น้องเลยโดยตอนนี้กับสลากอา่ะกำลังถ่ายคลิปเนาะน้องคน,นสีอน,นาไปส่งอยู่อยู่เตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกับพ่อพ่อกับพี่พพนองเลยเนาะสบายดีเลยน้องน,น้องคน โดยกะบเอฟซีหลายๆคนบอกไปยังสลากคือให้ลูกเฮดเบียกแน่เนาะโดยกับบุรีพิณประเฮศบุพิณพี่น้องในประเทศแต่ว่าแบ่งนาทีไพ่นาทีมันโดยน้องเฮยเนองสบายดีรึเปล่าแม่เอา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 ไปอยู่ซอยหรือไปดึงล้อนี่กับน้องเฮยพี่น้องเพื่อนสางของน้องทง ห้องไอเกซาพี่น้องนี่ก็ไม่ตงโชคกาหลายๆคนก็ถามันเป็นยังนฟังคือบปเห็ดเบียยเาพกาเบ่าเห็ดเป็นเห็ดเบียงผาเบียกมันเนาะแบ่งกันเห็ดกสลักไงร่างถวยล่างมือยู่ทองจกทีเอเห็นน้นจะตั้งหนาไปาเผาไปเ่าอยู่เตาทานเนาะพิพาาพราะเาปเาเนี่ยไปอยู่เตาทานเนาะ โดยสลากกันเายมาอยู่เงือนสลาอาพลพี่น้องเพราะว่าหลายๆคนก็สลากเป็นยังขออยักอยู่เงื่นอยู่ซานตัวเองเนาะจะสลากกมาอยู่เลยๆพลพี่น้องทีสลาอยู่เต้าทานก็นเพราะว่าสลาเห็ดทานนะพยพี่น้องโดยก็มาสะดวกสบายในฐานะพอได้มีไอพอได้มีบอลทำมาหากินนะพลพี่น้องที่แบบไปอยู่มงนั้นเนาะ นี่ฮะฟื้นเห็นทานมองนั่นโดยใ้แม่เขาเอาเงินอยู่นี่แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นทานอยู่คือเก่าเด้อพ่อพีนอ่น้องเด้อเนาะพี่น้องบุ๊มบิาสลาัให้ลูกอยู่ละลาเนาะพี่น้นงนองก็เห็ดต่างคนก็ต่างเห็ดเพียงแต่เวลาที่เราเห็ดสลัดบริถายิปเนาะพออยู่บนโคลบอนกันสบายดีเด้อพ่อ้องเทวเทว<ร><ร>น้อยไปใช่เลย,อยโอ้เมื่อกับบอกเนะาะฮะ ว <laughs> าคลิปบ่าเลยเนาะนี่กเฮือนสาวเล่มน้อยสาวล้าพอพีน้องเล่มน้อยสาวเล้าพอพีน้นนองเลยเลยเป็นกำลังหนึ่งเขาเลยพันยูพันเยอะนะโอ้อสบายดีจ้ะทศเงียนอใจเลยบอนังซื้อหใจแล้แกเป็นอยู่ เป็นตลอดเลยเนาะโปรหทเคนให้เหบิ่งหน่อยไหมเนอะไปไปนี่ก็คืนนอนฟุตจะเช็ดแบบนี้แหละคุ้มือแม่แม่แสแหละก่อนไปพักกันเด้อเบ่ได้จะไปหาแม่าแม่ปลุกพักก็อยู่เพื่อนนะโดยโดย ยังบุทันปรงปูงงามเลยโดยน้องเียน้องสลากอ่นั่มาถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเบิ้งว่าน้องน้ำฝนมเก็นเฮ็ดเบี้ยเกี่ยวพ่อแม่พี่น้องสลากกับใบแพงลูกถึงขนาดบ่ชหายเฮ็ดเบี้ยให้งานเลยน้องเฮียพี่น้องโดยแม่เงอนแค่เดียวลูกเพียงแต่เวลาที่เพิ่นเฮ็ดคือสลากอ่ะวันนี้นั่มาถ่ายคลิปเพิ่นเนาะ โดยน้องพมิน้องหลังจากที่ไปชมเมกักน,นะน,น้ังพ้นฝนอันนี้จะก็กมาที่เย็นน้องมาหุ่ดอกไม้ทีอเก่าห่น้องถ้าว่ากล้องมันเองก็เขาเขาไปอไรได้พี่น้อง 孙悟空。 ขอโทษขอภัยแล้วเด้อะว่าพี่น้องมีเสียงโทรศัพท์เขาเนะาะฮะโดนแล้วพี่น้องก็ขอโทษขอภัยได้เลยสลัดเสียงโทรศัพทบเขาเมื่อ,มอกี้นี่ตะมงม่วงโชคไปเฮือนพุน่น ไปเนาวทานคุณแต่สละด้ากองอางมันกาสิชะนเนี่นเอามันนีก็ขเขาไปแ้พอ่ไ่ต้องไิขาปลาบไปขอดอบริไปใส่ไปไปนั่น,น,นให้เป็นบางจักให้นะพน่าสลักอะสลัดจักมันจะหนอกไปเองนะพนน่อแ่ นี่ก็อาจจะเป็นคืนที่สองที่สลานอนเนาะแต่ว่ามาันคืนเดีนอนเขิงคืนพ่อแม่พี่น้องพอไองพอปงานมันเกิดวระพลาดแต่มืัอนีนาา้นา้าวัสยานอนเต็มคืนเนาะพ่อแม่พี่น้นอ,นนอ,นองโดยถ้าว่าภาพมันเองก็ขอโทษขอขอภัพยพ่อแม่พี่น้องเอลยไเด้อ ล้วกเขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้สลาหน้าพี่น้องโดยโอเคพ่อ okay, พี่น้อง ลาขสัสสปิดนำก่อนเดินไปน้องำมากกันยุ่งร้ายไ่น้องเลยไม่นด้นนก,นกังงันจะท้ากันเงียบเนาะเพิดอยู่เตาถ่านเพิพไ่น้องกัน <c oughs> นั่งทงกันเงียบเปิดไฟไวน้นะพ่อพินะ Doi bụng bắp nhưng kiếm bụng bắp sao lại cái nhà mình bụng rồi nó Đồi, nó cõng nha đưa cho không hiền nào mình nhắm bụng nam không bụng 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 โดยพ,ยพลอ,พ,อ,อพ,พ,พี่น้องพนามหน้านีเนาะเบิ่งพินิจพนกระปูกพักใส่พื้นถักแม่ต้มังหงกมีขักๆพพี่น้องพินเห็ดจ้ะน้องเ่เปนกานมีพอพี่น้องนี่นี่เลยหมู่บ้านไทยบคำมากกันเงี้พยพอพี่น้อง เงียบเงินพยางนมั่นพลพี่น้องโดยเนาะางนับพัฒนาการลายเติบได้พ่อแม่พี่น้องทั้งเลี้ยงป้าทั้งปลูกพักเหตุแบบการเกษตรเลยเนาะพ่อพี่น้องเขาอนุญาตกลุกพื้นที่พ่อ เป็นแน่นๆคุณนันพักเพิ่งกบาลอะไรแกเพ็งกบาเอาเฟืองมาอันนี้เนาะคอยพี่นอ้องโดยเป็นเนขัดเนะาะไลน์นั้นเติออมพุยพี่นอ้องโอเคพุยพี่นอ้องเจ้าของเฮือนเป็นกล่องมาเรียบร้อยสบายดี โดยเมื่อกี้ก็เห็นเพิ่นงงๆอยู่ก็เลยมาถามเพิ่นว่ามัาน,มาานเห็ดยังอยู่เน,ะนาะโดยนายเจ้าก่อนก็ได้เห็ดข้าโดยเนาะเป็นเห็ดคักพลอพี่น้องถือว่าเป็นการเกษตรเลยเนาะพลอพี่น,น้องบักหุ่งกระไล <laughs> <laughs> มีบอ่อปลาอีกพลอพี่น้องแล้วก็เห็ดสวนพักอีกพลอพี่น้องเลย,เเลยโดยเนาะ,นะจะในเวลากบ่เห็ดน,นำ้ำบ่อใช่จะเห็ดอยู่ ทั้งท้าแม่เพ่นกัะป,ปูกอยู่ทั้งผูกกัเพ่นหักกรนหย่ไปอยู่หูหม,มู่ว,ว่านนี่ได้ผูกเ <Yeah. S 1> ต้าทานผูกแม่เิ่นให้เอ้ยมาอยู่นี้เนนต้าท่านนี่อยู่คนนึงเต้าท่านและเต้าทานอ็ผู้เดียวเล้วเนี่ยนะกับบ่หูคือกันไดมือหนไปเอาแต่ว่ายังไม่เจอจะคของเพิน่นแต่ว่าสีไปแป้งจัก จักอยู Jean ่ดีๆเพื่อมาตัดไปจะมาแบบติดไรแล้วว่าสิไปแป้งจักมาตัดมาทำเพิ่นเลยสิไปขอเพิ่นนนะนะเพิ่นให้เอาไม้ในน้อยๆก็เอาก็บพึ่งว่าน้อยอันนี้ดอกพอดีทำเคสสำคาหานี่เนาะบ่ถึงบัตรพึงขนาดเฮ็ดเป็นไม้เสาวดอกโอเคแต่ว่าเพิ่นเผามาเลยเด้เห็นอันเด้ยอันเด้โผล่คอยไม่น้องเดี๋เห็นแบบไฟแบบแดงกึ่งอยู่คอพี่น้อง เด้มันออกเป็นแดงๆฮันดีฮันดีโดยน้อยแล้วเป็นแดงๆ่ะฮันดีเป็นจูดทางนี้เป็นกจูดเมื่อวานนี้ฮะก่อสิไปลองว่าเพิ่นเบิ่งแต่ว่าเพิ่นไปก้านแน่มันถึงมือเพิ่นไปก้านเนาะโดยพ่อพี่น้องก็สลักกันอย่างบรินน้ำน้องเพิ่น กะมาบึงชวนพักเพิ่นเนาะโดยโดยเว่บบมาถักท้าย,ก,ยกินชากันยังเออไปกินอยู่ผู้บ่โดย,ดยแต่ละมือกับเพิ่นกับบุรีคอยอยู่งงพเ,ยเพื่อนพี่น้องเลยทำอย่างนี้เพิ่นเขามาเนาะอยู่เตาท่านมาเลยเนาะ โดยเด็กคือกันยุทธทานบ่ยุทธทานจะอยู่เพื่อนหมู่องานข่าวพัฒนโดยน้องพี่น้องกาสีให้น้องไปกินข้าวกินหนาน้องพี่น้องะสบายดีเด้อทั้งเด้อข้าวเนื้นดีนี่เนาะข้าวนี่มาบังในโทรศัพท์นี่ข้าวได้ถทาบังโลดบอดได้ของไอ้บริษัทพิพเตอร์ได้ถ่ายแบบธรรมชาติเลยธรรมชาาติคือขวแมน บู่๊คือว่าเจ้าเขากล้องขึ้นบ่ะม่กล้องเขาคือดำเลยโดยน้องกะเอ้กกับข้อโต้กราฟกอนไอ้น้องไปกินข้าวกินน้ำเจ้าน้อยจ่อยกว่านี้โดยสบายดีเด้อจ่อยลงเลยเอ้าเอาแบบบอกขออยู่เฮือนอยู่ซานเคาไปเล่นขี่รถจะจอยได้ไหนขี่รถจะจอยเอ้าเออเคผมเป็นพี่น้อง สลากกสิข้อจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้องพอหันมาทางสลากแล้วมืออยู่คือเลยพเวยลพย่อพี่น้องเ็แต่แขนโดยเนาะมือแห้งเลยสลากกสิข้อจบคลิปเพแค่นี้เนาะพ่อพี่น้องก็ภาบรรยากาศหมู่บ้านสายบุญเแค่แต่ละหลังนะพ่อพี่น้องโดยสลากเขาเ่าคำว่ขอขอาสบายดี